สวัสดีครับวันนี้ AD ครับจะพา เรามารู้จักกับลูกค้าที่ใช้สายพันธุ์ดีครับ 9979C เนาะนะครับเดี๋ยวให้พี่เจ้าของแปลงแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมสมัครอุ่นบุญอยู่บ้านห้วยสวิง
ครับ ครับผมอำเภออะไรครับพี่
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ตำบลช้างตะลูด
ตำบลช้างตะลูดนะครับพี่ตรงนี้พี่ปลูกดีครับ 9979 กี่ไร่ครับพี่
6 ไร่
6 ไร่เนาะ อันนี้พี่เกี่ยวไปประมาณกี่วันครับ
100 วัน
100 วันเลยครับพี่
<laughs>
แล้วเม็ดเป็นไงบ้างครับ100 วันที่เกี่ยวไป
ธรรมดาไม่แตกสมบูรณ์ดี
ครับเม็ดไม่แตกเลยเนาะ100 วันโอ้แน่นอนนะครับแล้วผลผลิตมวลรวมทั้งหมด
เม็ดไม่แตก
ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอา800 ถังนะ6 ไร่
6 ไร่ได้800 ถัง
ใช่
นะครับอันนี้ เป็นข้อมูลจริงๆจากลูกค้านะครับนี่ของพี่สมัครนะครับปลูกข้าวโพดหลังยาสูบเนาะ
ครับ
แถวบ้านเราจะเป็นข้าวโพดหลังยาสูบกันนะครับอันนี้เป็นแปลงของพี่สมัครนะครับปลูกอยู่6 ไร่ได้ข้าวโพด800 ถังนะครับถ้าตีเป็นกิโลก็คือ 12,000 กิโล นะครับถ้าหารกลับมา ว่าเป็นน้ำหนักเม็ดต่อไร่ได้น้ำหนักเม็ดเท่าไหร่ก็คือ ไร่หนึ่ง2 ตันเลยนะครับ พี่สมัครดีใจไหม
โอ้สุดยอด
เคยทำข้าวโพดมาเคยได้ขนาดนี้ไหมพี่
ไม่เคยนะ
ไม่เคยได้เลยนะ
<laughs>
พอมาเจอ 9979C รู้สึกพึงพอใจไหมครับพี่
โอ้คือพอใจมากเลย
พอใจมากแล้วพี่สมัครจะแนะนำเพื่อนบ้านให้ใช้ดีครับ 9979 ไหมครับ
โอ้ลองถ้าไม่เชื่อก็ลองดู
ต้องลองเนาะต้องใช้เนาะ
ต้องใช้ดูก่อน
เพราะพี่หมักบอกว่าโอ้ ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้เจอแล้งไหมครับพี่แปลงนี้
ก็เจอนะเจออยู่ช่วงหนึ่ง
ช่วงไหนครับพี่
หลังเมษา
ออกดอกไหมมันช่วงออกดอกหรือว่าช่วงไหนครับ
ประมาณใกล้ออกดอก
ใกล้ออกดอกเนาะ
แต่ไม่เหี่ยวนะ
อ๋อมันก็ถือว่าทนแล้งด้วยนะ
ครับ
โอเคครับอันนี้เป็นข้อมูลจากลูกค้าจริงๆนะครับที่ ได้มีโอกาสได้ใช้ตัวดีครับ 9979C เนาะสายพันธุ์ดีครับของเรานะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงจากลูกค้านะครับเราไม่ได้ มาบอกให้ลูกค้าพูดอันนี้คือสคริปต์จริงเลยใช่ไหมพี่
ครับ
พูดจริง
จริงทำจริง
พูดจริงทำจริงเลยนะครับ พี่สมัครยิ้มไม่หุบเลย วันนี้ผมก็ดีใจแทนพี่สมัครด้วยนะครับว่าทำดีครับ 9979C แล้วได้ผลผลิตดีขนาดนี้นะครับก็ฝากพี่สมัครช่วยบอกต่อเพื่อนบ้านญาติๆเนาะให้มาใช้ดีครับ 9979C มากขึ้น นะครับเดี๋ยวสุดท้ายก็ ขอบคุณทางพี่สมัครเนาะว่าให้ข้อมูลนะครับกับทางบริษัทของเราในวันนี้ขอบคุณมากครับพี่สมัครสวัสดีครับ